ก็สวัสดี user ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแอปเล่นเกมแล้วได้เงินนะครับ หาเงินเข้าบัญชี PayPal ก็อันนี้จะเป็นหลักฐานในส่วนของการได้รับเงินจากการเล่นเกมนะครับ เป็นแอปเล่นเกม สามารถหาเงินเข้าบัญชี PayPal ได้นะครับ ก็ผมได้รับเงินมาล่าสุด สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ สามร้อย บาทไทยนะครับ ก็ได้รับตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ นะครับ ได้รับเงินจากแอป เอ่อ สองพันสี่สิบแปด นะครับ หรือว่า สองพันสี่สิบแปด นะครับ เป็นแอปเล่นเกมนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สิบ ดอลลาร์ ก็เป็นเงินเข้าบัญชี PayPal นะครับ เนี่ยก็เงินเข้าบัญชี PayPal หลังหักค่าธรรมเนียมก็จะเหลือเงินเข้าประมาณ เก้าจุดสองหก ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มีการหักค่าธรรมเนียม อ่า ตามนี้เลย ก็คือแอปนี้เลยนะครับ เป็นแอปเล่นเกม นี่เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปสอนวิธีการดาวน์โหลดแอป เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ ก็วิธีการเล่นเกมแบบง่ายๆเลยนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดก่อนนะครับ หน้าตาของแอปประมาณนี้เลยนะครับ เพียงแค่เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ประกบคู่ ไพ่ก็คือไพ่ที่มันเหมือนกันนั่นแหละใช่ไหมครับ เราก็ประกบไป ง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลย คร่าวๆวิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมีคลิปสอนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็แอปนี้ถ้าเรามีมีเพื่อนสมัครนะครับ หรือว่าเชิญเพื่อนสมัคร เราจะได้เงินไวนะครับ แล้วก็ถ้าใครเป็น ใครที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เขาจะเขาจะจ่ายไวมากนะครับ อย่างเช่นผมทำอยู่นะครับ ก็คือผม ทำคลิปลง YouTube อย่างเงี้ย แล้วก็ได้ถอนใช่ไหม พอเราได้ถอนเงินนะครับ เราก็ ติดต่อเข้าไปนะครับ ติดต่อแอดมินของแอปนะครับ แล้วก็ส่งคลิปให้เขาดู เขาก็จะจ่ายไวมากนะในส่วนของการถอนเงินนะครับ แต่ถ้าใครแบบ ไม่ถนัดเชิญเพื่อนนะครับ เราก็ ทำเองก็ได้นะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการสะสมแต้ม point นะครับ ก็ ด้านบนคือแต้ม point ที่เราต้องเก็บนะครับ ด้านบน เนี่ยก็มีให้เราถอนตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ถ้าเราเก็บเองก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรามีเพื่อนสมัครเราจะได้แบบ แต้มที่ไวมากในส่วนของการเชิญเพื่อนสมัครนะครับ ก็สามารถถอนได้สูงสุด สามร้อย บาทนะครับ ก็ต้องใช้แต้มคอยตามนี้เลยนะครับ ส่วนเงิน PayPal ตรงนี้นะครับ ก็ อาจจะลำบากหน่อยในส่วนของการถอนนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ แนะนำให้สะสมแต้มคอยแล้วก็มาแลกเป็นเงินตรงนี้ดีกว่า มันจะได้ไวกว่านะครับ อ่าก็เราไปทำดูนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครมีข้อสงสัยคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ